วันนี้ก็ ออกมาในสวน เพื่อมา เวิร์กเอาจอกขึ้น จอกมันซ้อนทับซ้อนทับซ้อนทับกันจนกระทั่งหนา ป๋าแกเอาขึ้นไม่ไหว วันนี้ก็ เอาอุปกรณ์มาแล้วก็มาเวิร์กขึ้น น้ำใสเลย ก็กะว่าบ่อนี้จะเอาไว้เป็นน้ำใช้เพราะมันจะมีน้ำไม่แห้งมีน้ำได้ทั้งปีเลย ก็เดี๋ยว เราเวิร์กจอกขึ้นมาแล้ว แต่ก่อนนี้โอ้โหมันจะเป็นหญ้าแล้วก็จอกหนาซ้อนกันแต่ตอนนี้ก็โล่งละ เดี๋ยวค่อยๆเอาขึ้นให้หมด จอกที่เอาขึ้นมาได้ก็มาตากไว้เดี๋ยวเราก็ไปทำปุ๋ยได้ใช้เวลา1 อาทิตย์ ทำไปเรื่อยๆ ตรงนี้ มองจากมุมนี้สวยงามเลยน้ำเดี๋ยวมันก็จะใสขึ้นนี่ก็เป็นอุปกรณ์ เอาด้ามไม้ไผ่ มาต่อเข้ากับเคียวเอาไว้เกี่ยวที่มันติดกันให้ขาด แล้วก็กอเฝือเอาไว้ดึงขึ้น นี่ฝีมือของผมเองเอาขึ้นมา โอ้ ใสแจ๋วเลยตอนแรกก็ไปคิดว่า จะมาทำสวนทำไร่ได้ เพราะแต่ก่อนนั้นเราทำงาน แล้วก็ได้พบปะผู้คนมากมาย ได้สังสรรค์ได้เที่ยวได้เดินทางไปนู่นมานี่ คราวนี้พอ ต้องมาใช้ชีวิตทำสวน มาทำแทนพ่อที่แก่มากแล้วก็ทำไม่ไหว ก็ไม่คิดว่าจะทำได้เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยมีแต่ต้นไม้ นก ผีเสื้อแล้วก็แมลง วันวันหนึ่งพอออกมาในสวนก็แทบจะไม่ได้คุยกับใคร เรียกได้ว่าคุยกับต้นไม้เป็นหลักเลย คราวนี้ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งก็พบว่าเราใช้ชีวิตตรงนี้ได้สามารถอยู่กับมันได้ เพราะว่าน่าจะเป็นผลจากการที่เราได้ฝึกวิปัสสนานั่นเอง เพราะการที่เราได้ไปฝึกวิปัสสนานั้น แม้เรา จะไปกันหลายคนมีคนไปวิปัสสนากับเราด้วย แต่เราก็ต้องทำเหมือนกับว่าเราไปคนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียวกินอยู่คนเดียวฝึกคนเดียว อยู่กับตัวเองเฝ้าดูสิ่งต่างๆความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นบนร่างกาย ตลอดระยะเวลา10 วัน มันก็เลยทำให้ผมนั้นสามารถที่จะ เอามาประยุกต์ใช้ในการใช้ชีวิตอยู่ในสวนคนเดียว มีแต่สีเขียวมีแต่ท้องฟ้า ไม่มีใครคุยกับเราได้เลย ก็เรียกว่าพอมาถึงตอนนี้ก็เหมือนกับ สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้ ไม่เครียด <laughs> สบายๆ เรามีเวลาเราก็นั่งวิปัสสนาไปด้วยครับผม นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบ มีต้นไม้ต้นมะพร้าวต้นกล้วย ท้องฟ้า นี่ก็ต้นมะม่วงในร่องสวน เดี๋ยวก็ต้องพัฒนาต่อไป บางคนอาจจะบอกว่า อยู่ไม่ได้หรอกแบบนี้ <laughs> เหงาตายเลย ไม่มีเพื่อนคุย ชอบที่จะมีชีวิตแบบสังคมได้พบปะ ได้พูดคุยได้ไปเที่ยวที่โน่นที่นี่เปลี่ยนบรรยากาศ แต่เชื่อผมนะครับ ถ้าวันหนึ่งคุณวิปัสสนาไปถึงจุดหนึ่ง คุณจะชอบความเงียบสงบ แล้วก็ความสันโดษ แล้วคุณก็สามารถมีความสุขอยู่กับมันได้ทุกเวลาเลยครับผม